ทำไมคนขับรถเก่ามักพกร่มติดรถมาด้วย ปรากฏว่าสามารถประหยัดค่าบำรุงรักษาได้ปีละ สี่สิบพัน ถึง ห้าสิบพัน บาท แสงแดดจะทำให้เบาะรถร้อนมาก คนนั่งไม่สบาย เร่งการเสื่อมสภาพของเบาะรถ ดังนั้นม่านบังแดดรถยนต์นี้ทำจากเคลือบคอมโพสิตหนา กันความร้อนและกันรังสี ยู วี ที่มีประสิทธิภาพ แม้ภายใต้อุณหภูมิสูงถึง สี่สิบ องศาก็เย็นสบายมาก ดีไซน์กระทัดรัดเปิดปิดง่ายจัดเก็บไม่เปลืองพื้นที่ หากคุณไม่อยากเสียค่าบำรุงรักษาเปล่าก็ซื้อด่วนเลย ภายในรถของคุณตากแดดตากฝนหรือไม่ ต้องมีสำหรับ driver เก่า ม่านบังแดดรถยนต์ ป้องกันแสงแดดโดยตรงและปกป้องแดดบอดและภายในรถของคุณ เคลือบไทเทเนียมคอมโพสิตอย่างหนาปิดทึบ ฉนวนกันความร้อนความเย็นเบาะนั่งไม่แสบก้นอีกต่อไป เปิดปิดง่ายกระทัดรัดไม่กินพื้นที่ ตากแดดหนึ่งวันก็ไม่ร้อน ความลับในการจอดรถในที่โล่ง เคล็ดลับสำหรับการจอดรถในสภาพอากาศ สี่สิบสี่ เคล็ดลับจอดรถตากแดดไม่ร้อน จัดเก็บง่ายไม่ต้องติดตั้งเหมาะสำหรับรถทุกรุ่น เบาะรถยนต์จะร้อนในฤดูร้อนและการสัมผัสกับอุณหภูมิสูงจะเร่งอายุของอุปกรณ์ภายในรถ ร่มกันแดดสำหรับรถยนต์พับได้และยืดหดได้อเนกประสงค์และร่มกันแดดเป็นฉนวนกันความร้อน การออกแบบร่มใช้งานง่ายคนคนเดียวก็สามารถใช้งานได้ วัสดุไทเทเนียมเงินหนาคุณพระ เย็นสบายโดยไม่ต้องเปิดแอร์ ไม่ใช้พื้นที่มากเมื่อจัดเก็บหลังการใช้งาน ขนาดเล็กและพกพาได้